สวัสดีค่ะวันนี้เราชวนคุยเรื่องของธุรกิจประกันนะคะเพราะว่าสืบเนื่องมาจากไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียสร้างความเสียหายครั้งประวัติศาสตร์ก็ถือว่ากระทบกระเทือนกับในภาคของธุรกิจประกันพอสมควรทีเดียวนะคะแต่เราไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการกระทบที่เป็นวงกว้างหรือว่าเฉพาะเจาะจงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองเพราะว่าวันนี้เราจะชวนคุยกันในเรื่องของธุรกิจประกันแล้วก็เชิญตัวจริงเสียงจริงมาด้วยนะคะกับธุรกิจประกันนะคะวันนี้เราเชิญคุณโอฬาร วงศ์สุรพิเชษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจริงๆเขามีแค่บริษัทเดียวโมเดลเนี่ยมีแค่แห่งเดียวในประเทศไทยนะในประเทศไทยก็คือไทยรีนั่นเองนะคะก็เราจะพูดคุยกันถึงประเด็นนี้กับประเด็นที่2นะคะเชื่อว่าใกล้ตัวสำหรับหลายๆคนมากทีเดียวใครที่ทำประกันสุขภาพเอาไว้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถใช้ได้เต็มที่นะเป็นเล็กเป็นน้อยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหต้องไป alert และตรวจที่โรงพยาบาลอันนั้นแหละมันทำให้เกิด medical inflation ขึ้นก็คือโรงพยาบาลเขาก็จะให้บริการเราเต็มที่เลยเราก็จะไปชาร์จเอากับทางบริษัทที่เขารับประกันภัยปรากฏว่าล่าสุดนะคะก็เกิดในเงื่อนไข co-pay ขึ้นมา co-pay นั่นก็คือต้องจ่ายร่วมกันและไม่ใช่ผลักภาระไปให้บริษัทรับประกันเนี่ยสุขภาพเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายแต่เราเนี่ยถ้าเราใช้บริการเราก็ต้องร่วมจ่ายด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะกระทบยังไงบ้างกับภาคของอุตสาหกรรมรับประกันภัยเพราะว่าการรับประกันเนี่ยเขาก็จะรับประกันภัยทั่วไปภัยสุขภาพเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของรถยนต์อะไรนี้ด้วยนะคะลองดูว่าครั้งนี้เนี่ยมันกระทบกับวงการอุตสาหกรรมประกันภัยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราพูดคุยกับทางคุณโอฬารกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราครับ
ค่ะวันนี้ชวนดร.โอฬารมาพูดคุยกันเพราะว่าไม่แน่ใจมันจะเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรับประกันภัยต่อนะคะที่จะมีผลกระทบทางอ้อมหรือทางตรงกับเราหรือเปล่าก็คือไฟไหม้ที่แคลิฟอร์เนียซึ่งครั้งนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่ เขาเรียกต้องว่าเป็น ภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงมากทีเดียวแต่ว่า ในที่อยู่วงการที่เป็นเรื่องของ ประกันภัยอย่างเงี้ยเท่าที่เราดูอะภัยครั้งนี้เนี่ยมันสร้างมูลค่าความเสียหายให้กับทาง มุมของการรับประกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็จริงๆตัวเลขออกมามีตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
25 billion US ดอลลาร์ไปจนกระทั่งถึง 40 billion US ดอลลาร์นะครับซึ่งก็สูงมากนะครับต้องบอกว่าจะเป็น 25 หรือจะเป็น 40 billion ก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นความเสียหายที่ใหญ่ที่สุดจากไฟป่า นะครับในประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ไฟป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยครับอันนี้มันแสดงให้เห็นถึงภัย ที่ มีความรุนแรงกว่าในอดีต นะครับจะด้วยสาเหตุต่างๆมากมายที่โดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลกนะครับ นั่นก็ค่อนข้างสูงทีเดียวครับสำหรับไฟป่าครับ
อืมค่ะถ้าในมุมของการรับประกันภัยที่บอกว่าถือว่ารุนแรงในประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีผลกระทบอะไรไหมคะกับเรื่องของเนื่องจากว่ามันสร้างความเสียหายเยอะมันก็อาจจะต้องไปเฉลี่ยค่าเสียหายเนี่ยกับการรับประกันด้านอื่นๆอีก กับอุตสาหกรรมที่
ครับ ผมว่าในตลาดอเมริกาเองโดยเฉพาะยิ่งในตลาดแคลิฟอร์เนียเองคงมีผลกระทบแน่ๆนะครับในเรื่องของราคาในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันภัยที่เปลี่ยนแปลงไป จากอดีตนะครับแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้สัก2ปีเนี่ยนะครับก็มีบางบริษัทประกันภัยในตลาดอเมริกาอยู่แล้วที่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการรับประกันภัยบ้านที่อยู่อาศัยของทางแคลิฟอร์เนียในเขตที่มีโอกาสที่จะโดนไฟป่าก็มีบางเจ้าก็ปรับเงื่อนไขแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผลกระทบก็ยังต่อเนื่องไปนะครับ
อืมค่ะในเรื่องของราคาการรับประกันเนี่ยเวลาที่มันเกิด ภัยความรุนแรงที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยมันจะเป็นอุทกภัยหรือว่าไฟป่าต่างๆเนี่ยราคาของการรับประกันนี่มันเพิ่มขึ้นสูงไหมคะคุณโอฬาร
เพิ่มขึ้นสูงนะครับอยู่ที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ในเคสนี้เนี่ยผมว่านอกจากเรื่องราคาแล้วเนี่ยนะครับก็มีบางบริษัทที่ตัดสินใจที่ ไม่รับประกันภัย บ้านอยู่อาศัยในกลุ่มนี้เนี่ยมาตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ปี 2024 นะฮะหรือก่อนหน้านั้นด้วยนะครับบางบริษัทก็บอกว่าผมไม่รับประกันภัยแล้วนะสำหรับบ้านอยู่อาศัย ที่อยู่บริเวณนี้นะครับบางบริษัทก็บอกว่าผมรับแต่ต่ออายุนะ ฮะสำหรับลูกค้าใหม่เขาไม่รับนะครับบางบริษัทก็ลดความคุ้มครองลงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเป็น risk ที่บริษัทประกันภัยเริ่มเห็นมาสักพักแล้วว่าโอกาสที่จะเกิดความเสียหายเยอะๆเนี่ยมีนะครับจากไฟป่าในแคลิฟอร์เนีย นะครับเพราะฉะนั้นราคาเป็นเรื่องหนึ่งแต่มันไปถึงจุดที่บางบริษัทเนี่ยไม่รับแล้ว นะครับ
อืม อืมซึ่งอันนี้มันเป็นกฎเกณฑ์ที่มันสามารถจะเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะว่าเออไม่เอาแล้วมันเสี่ยงเกินไปที่จะเกินความสามารถเราแล้ว
ใช่ครับ ครับ เพราะว่ากรมธรรม์มันก็จะเป็นปีต่อปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางภัยเนี่ยที่เป็นอุทกภัยใหญ่ๆเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยรัฐก็จะต้องเข้ามา มีส่วนร่วม นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าภัยจากแผ่นดินไหวเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมที่รัฐเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในการรับประกันภัยต่อจากบริษัทประกันภัยด้วย นะครับก็มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติที่ทำอยู่แล้ว ในเคสของแคลิฟอร์เนียนี่ก็มีนะครับก็คือเข้าใจว่าทางรัฐแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยก็ต้องมีโปรแกรมถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกแฟร์สักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรับประกันกลุ่มที่ไม่สามารถหาประกันภัยจากบริษัทเอกชนได้ นะครับแต่อันนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเช่น limit ก็อาจจะต่ำกว่านะฮ ราคาก็อาจจะสูงกว่าแต่ก็จะดีกว่าสำหรับผู้บริโภคที่ ไม่มีประกันเลยเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะจริงๆแล้วถามถึงเรื่องของเราด้วยได้ไหมคะเพราะว่าอย่างเรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยก็มีเรื่องของ Co-pay ขึ้นมาบอกอะต้องจ่ายร่วมกันแล้ว เราประกันก็ไม่สามารถที่จะจ่ายให้ทั้งหมดแล้วถ้ากรณีของผู้ประกันตนที่จะต้องไปค่ารักษาพยาบาล อะอันนี้มันคล้ายๆกันไหมคะคุณโอฬาร
ครับ คล้ายๆกันนะครับผมว่าก็มันก็จะเป็นค่อยๆ step ไปนะครับเพราะว่า ไปถึงจุดหนึ่งที่บริษัทประกันภัยบอกว่าเราขาดทุนจนรับกันไม่ไหวแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องเปลี่ยนเงื่อนไข
อืม
หรือแม้กระทั่งไม่รับประกันในบางกลุ่มในบางอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ การที่มีโคเพย์ก็คงเป็นการเริ่มต้นนะครับที่จะ ให้เห็นว่าบริษัทประกันภัยเนี่ย กำลังพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขแต่ยังสามารถให้ผู้บริโภคเนี่ยมีประกันภัยอยู่ได้ นะครับ
อืม
คราวนี้ก็ต้องมองต่อไปนะครับว่าถ้าสมมุติไปถึงจุดที่บริษัทประกันภัยทั้งหลายเนี่ยขาดทุนไปถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้บริโภคเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยไหวแล้ว นะครับเพราะราคาก็อาจจะขึ้นไปสูงมากหรือว่ามีเงื่อนไขในการรับประกันภัยที่ผู้บริโภคอาจจะมองว่ามันไม่คุ้ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผู้บริโภคทั้งหมดก็จะเทไปใช้ ของรัฐ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น30บาทรักษาทุกโรคนะครับหรือประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่ต่างๆเหล่านี้ซึ่งรัฐก็จะเป็นคน provide ให้นะครับสุดท้ายถ้ามันไม่มีตรงนี้มันก็กลับไปที่รัฐอยู่ดี
อืม
นะฮะมันก็จะเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าในอุทกภัยบางเรื่องในบางประเทศเนี่ยรัฐก็จะเข้ามามีส่วนร่วม ในการรับประกันภัยอยู่แล้วในการหรือในการรับประกันภัยต่ออยู่แล้ว ผมเกรงว่าถ้าเฮลถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะไปถึงจุดตรงนั้น
อืม
ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าทุกประกันภัยทุกประเภทมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อก็จะกลายเป็นว่าภาระก็จะไป <chuckles> ตกหนักกับทางภาครัฐ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ก็เหมือนคือจริงๆอย่าใช้คำว่าภาระตกหนักเลยครับแต่รัฐต้องมีส่วนเข้ามานะฮะเหมือนกับที่อธิบายว่าอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยรัฐก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการรับประกันภัยต่อจากบริษัทประกันภัยในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวด้วยเหมือนกัน
ช่วย
นะครับก็คือเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ
อืม อ๋อค่ะอย่างงี้สุดสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรคะคุณโอฬารที่แบบว่าจนถึงขั้นหนึ่งที่ บริษัทประกันไม่สามารถที่จะแบกรับกับภาระค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นมันเกิดจาก ตัวของผู้ที่มีประกันเองที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพที่ดีพอ หรือว่าเป็นเพราะว่าทางโรงพยาบาล
ครับ
มีการคิดค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นจนกระทั่งบริษัทประกันจ่ายไม่ไหว
ผมว่าเป็น combination ของหลาย ๆ เหตุผลนะครับ หนึ่งคือเรารู้อยู่แล้วว่า medical inflation เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างสูง สูงกว่าinflation ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอ medical inflation สูงเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ายาก็สูงขึ้นนะครับ ค่ารักษาพยาบาลก็สูงขึ้นต่าง ๆ เหล่านี้ก็ ทำให้ ค่าใช้จ่ายของบริษัทประกันภัยเองเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ หรืออย่างในบางกรณีเนี่ย ผู้บริโภค ก็ใช้ ประกันภัยอย่าง บางครั้งก็เกิน ความจำเป็น
ความจำ
ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้loss ratio มันสูง
อืม
เหมือนกันนะครับหรืออย่างเช่นบางกรณีเนี่ยก็จะเกิดในกรณีที่
ค่ะ
ผู้ประกันเองหรือโรงพยาบาลเองเนี่ย เลือกที่จะ ใช้คำว่าอะไรดีครับ อาจจะ
ให้บริการเกินความจำเป็นไหมคะ
เกินความจำเป็น ให้บริการเกินความจำเป็นก็มีนะครับ เพราะต่างๆ เหล่านี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมา มันก็เลยทำให้ cost ทางด้าน medical เนี่ยมันสูงขึ้นมา แล้วก็ทำให้เบี้ยประกันภัยก็สูงขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้น บริษัทประกันภัยก็พยายามที่จะปรับทั้งเรื่องของเงื่อนไข ปรับทั้งเรื่องราคาให้มันเหมาะสม แต่ถ้ามันยังขึ้นไปสูงมากเรื่อยๆ มันก็อาจจะไปถึงจุดที่ผู้บริโภคก็ ไม่สามารถที่จะ afford ในการที่จะซื้อประกันสุขภาพได้ครับ
อืมเอ๊ะอย่างงี้คือถ้ากรณีว่า cost หรือว่าต้นทุนเนี่ย ในการที่ใช้บริการลดลงมันจะกลับมาเป็นเงื่อนไขเดิมได้ไหมคะคือปรับแล้วก็กลับมาเป็นเงื่อนไขเดิมก็คือเรา
อ๋อครับเป็นได้ครับ
เป็นได้ไหมคะอ๋อ
เป็นได้ครับเป็นได้
มันสามารถปรับคืนได้
เป็นได้ได้ครับ แล้วก็ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ตอนสมัยที่เราโดนน้ำท่วมใหม่ๆนะฮะเวลาเราซื้อประกันภัยเนี่ยเขาก็จะให้ sub limit น้ำท่วมนิดเดียว ใช่ไหมฮะ sub limit น้ำท่วมนิดเดียว ตอนนี้พอหลาย ๆ ปีผ่านไปนะครับภัยจากน้ำท่วมเรายังมีแหละ แต่มันดีขึ้นเยอะมากนะครับ sub limit ก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตาม capacity ที่มีในตลาด แล้วก็ตามสถิติที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขพวกนี้มันจะปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานะครับ
อืมค่ะคือสุดท้ายก็คือต้องหาสมดุลให้ได้ใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่ครับ มันก็จะปรับเข้าหาจุดสมดุล
บริษัท ก็อยู่ได้ อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องปรับหาจุดสมดุลของมันนะครับ
อืมค่ะอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออย่างไฟป่าเนี่ยอันนั้นคือเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้นอกจากป้องกันไฟป่านะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยเราก็สามารถจะบริหารจัดการตัวเราเองได้นะคืออาจจะไม่ได้ใช้อะไรเกินจำเป็นไปหรือว่ารักษาพยาบาลทางด้านของโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ได้เสนออะไรบริการที่เกินความจำเป็นไป
ครับ ครับ
ไอ้สองอันเนี่ยมันให้บทเรียนอะไรบ้างคะคุณโอฬารคะกับทางด้านของผู้ที่ใช้บริการแล้วก็ผู้ที่
ครับ
ไปทำประกันให้ แล้วก็ทางด้านของผู้ที่อาจจะเป็นบุคคลที่3ในการที่แบบว่าใช้บริการอย่างเงี้ยมันให้บทเรียนอะไรบ้างอะ
อันนี้ครับผมว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายร่วมกัน นะครับแล้วก็เหมือนกันทั้งทุกปาร์ตี้นะครับมันก็คงทำให้ มันถ้าภาษาปัจจุบันก็คือมัน sustainable ในแง่ของการทำประกันภัยสุขภาพนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าต่างคนต่างมีจุดมุ่งหมายที่ต่างกัน นะครับฝั่ง
ค่ะ
Service Provider อย่างโรงพยาบาลมี1จุดมุ่งหมายผู้ประกันมีจุดมุ่งหมายหนึ่งบริษัทประกันภัยมีจุดมุ่งหมายหนึ่ง บางครั้งมันก็ทำให้ความต่อเนื่องหรือความยืนยาวของธุรกิจเนี้ยมันก็อาจจะมีการ สะดุดขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองผมก็คือว่าถ้าเราบอกว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราต้องการให้ ประชากรไทยเนี่ย สามารถที่จะหาซื้อ ประกันสุขภาพได้ในราคาที่สมเหตุสมผล นะครับอันเนี้ยทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยผมว่าผู้บริโภคก็ใช้ตามความจำเป็นนะครับ
ค่ะ อืม
Service Provider โรงพยาบาลก็ชาร์จในราคาที่เหมาะสมให้บริการตามความจำเป็นบริษัทประกันภัยก็ชาร์จเบี้ยในราคาที่เหมาะสมตามไปด้วย ถ้าเราปรับจุดมุ่งหมายเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันสามารถเดินต่อไปได้นะครับ
ค่ะอืมค่ะแสดงว่ากรณีของการที่ปรับให้เป็น Co-pay เนี่ยทางด้านของบริษัทประกันเนี่ยเราก็น่าจะ มีเขาเรียกว่ามีในเรื่องของ margin ที่ดีขึ้นหรือเปล่าคะ
จริงๆผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมกำลังมองอย่างนี้ครับว่า copay ที่เราใช้เนี่ย จะเป็น copay ที่ยังมีเงื่อนไขอยู่ นะครับเช่นสมมุติว่า loss ratio ต้องเกิน 300% ต้องรักษาพยาบาลเกิน3ครั้งหรืออะไรในรายละเอียดมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับกรมธรรม์ที่ใช้เกินเงื่อนไขพวกนี้จริงๆมีน้อยมาก ไม่ได้เยอะเลยนะครับก็จะมีแค่กลุ่มเดียวที่ใช้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการทำ copay อันนี้มันทำให้เกิดการ awareness ของผู้บริโภคมากกว่าว่าการใช้เนี่ยมันใช้ ตามความจำเป็นนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใช้ตามความจำเป็นคุณก็ไม่ได้ตกเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่จะโดน apply copay ในปีต่ออายุ
อืม
นะฮะอันนี้ในเรื่องตัวเลขเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ
โอเคค่ะแต่มัน
แต่ในเรื่องของ awareness มากกว่าครับ
อาค่ะก็คือ กลับไปเหมือนเดิมก็คือมันทำให้ยั่งยืนด้วยกันทุกฝ่ายอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้ที่ทำประกันก็สามารถที่จะได้รับบริการเต็มที่การดูแลอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ของเราเราก็อยู่ได้เหมือนกันในการที่เราจะบริการลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะปรับให้มัน
ก็คือถ้าเรา ถ้าทุกคน fine tune ให้มันอยู่ ในเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อา ค่ะแต่ตัวของตัว Medical Inflation เนี่ยมันยังเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงอยู่ไหมคะคือหมายถึงว่าการปรับขึ้นค่าบริการเนี่ยโดยปกติธรรมชาติเนี่ยการรักษาพยาบาลมันยังคงปรับขึ้นเรื่อยๆไหมคะคุณโอฬาร
ผมคิดว่ายังปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังมีอัตราการปรับขึ้นที่
ค่ะ
สูงกว่า inflation ปกติอยู่แล้ว นะครับแต่ไอ้เรื่องการปรับของ
อืม ค่ะ
inflation เนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งแหละแล้วผมคิดว่าราคาที่มันปรับขึ้นเนี่ยมันสามารถบริหารจัดการได้อย่างที่เรียนว่าถ้าเราใช้บริการอย่างเหมาะสมนะครับให้บริการอย่างเหมาะสมนะครับมันก็จะทำให้ไอ้ medical inflation เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบกับเราเป็น double ขึ้นไป
อืม อ๋อใช่ค่ะ
คือสมมติว่า medical inflation เนี่ยสมมติเราควรจะใช้บริการ สักนี่ตัวเลขผมยกขึ้นมานะครับสัก100 บาท นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราโดนชาร์จเป็นสัก200 บาท ใช่ไหมครับ medical inflation แทนที่มันจะเป็น8บาทมันกสมมติ 8% มันก็คือกลายเป็น16บาท ที่มันเป็นผลกระทบในตัวค่ารักษาพยาบาลแล้วนะครับแต่ถ้าเราชาร์จอย่างเหมาะสม100บาทมันก็คือ108บาทแต่ถ้าคุณเป็น 200ปุ๊บคุณก็จะเป็น216บาท
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับผมว่ามันก็ทำให้มันยิ่งไปเร็ว ใช่ไหมฮะสองก็คือ
อืม
การทำการรักษาอย่างเหมาะสม นะครับผมลองยกตัวอย่างพี่หนาวถ้าเราเคยเจอไงครับว่าบอกว่าเอ้ย เราไปมีแผลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องเย็บแผล แล้วจะต้องมีการไปล้างแผล5วัน7วัน นะครับเราบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้บอกว่าผู้บริโภคไม่ควรไปล้างแผลแต่การที่จะล้างแผลแล้วจำเป็นจะต้องเดินเข้าโรงพยาบาล เราเดินเข้าคลินิกได้ไหม
อืม
คลินิกที่สะอาดนะฮะได้มาตรฐานก็มี นะครับก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลที่ในราคาที่จะสูงกว่า นะฮะอันนี้ครับอย่างถ้าเราใช้อย่างเหมาะสมมันก็จะช่วยให้ medical expense เนี่ยมันลดลงมานะฮะเบี้ยประกันภัยมันก็สามารถที่จะ ไม่แพงเกินไปได้
หรืออาจจะกลับไปสู่
อันนี้ลองยกตัวอย่าง
อืม
ใช่อันนี้คือลองยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วฉะนั้นเนี่ยมันสุดท้ายมันก็คืออาจจะส่วนหนึ่งปรับพฤติกรรมของผู้เอาประกันด้วยนะคะ
ครับก็คืออย่างที่บอกมันก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมให้มันเหมาะสมนะครับ
ใช้บริการ แต่สุดท้ายถ้าสมมุติมันสมดุลได้เมื่อไหร่ ก็สามารถกลับไปใช้ใน เงื่อนไขเดิมก็ได้
ได้ครับผมคิดว่าในแง่ของ
มันสามารถปรับเปลี่ยน
ในแง่ของบริษัทประกันภัยเองเนี่ยเขาก็มีการแข่งขันกันอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ค่ะอา
นะฮะเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยราคาลดลงหรือเขาก็ปรับโดยตัวเขาเองอยู่แล้วครับ
อืมค่ะที่คุณโอฬารโนถามนิดนึงอ่ะเพราะว่าเคยสัมภาษณ์คุณโอฬารบอกว่า จริงๆเนี่ยตัวของรับประกันภัยต่อเนี่ย Impact เนี่ยมันจะไปกระทบกับคือเนื่องจากว่าของเราในประเทศไทยไม่มีเราอยู่รายเดียวเลยนะที่ดำเนินธุรกิจในโมเดลแบบนี้อยู่ก็คือมันต้องไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศอุตสาหกรรมในเรื่องของการรับประกันภัยต่อมันจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยกรณีของแคลิฟอร์เนียเนี่ยมัน impact อะไรถึงทางไทยรีบ้างไหมคะ
ไม่ล่ะครับผมคิดว่าแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะไทยลีครับผมว่าในตลาด แม้กระทั่งตลาดเอเชียทั้งตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าผลกระทบมันไม่ได้มีหรือมีก็น้อยมากๆนะครับเพราะว่าอันเนี้ย
อืม
มันส่วนใหญ่ก็จะกระทบในตลาดอเมริกาแล้วก็ตลาดทางแคลิฟอร์เนียเป็นหลักมากกว่า นะครับ
อ๋อค่ะอย่างปี 2025 คุณโอฬารมอง เรื่องของธุรกิจประกันภัยไว้ยังไงบ้างคะรับประกันภัยต่อเนี่ย
คือ จริงๆต้องบอกว่าตลาดเองค่อนข้างจะ stable นะครับในช่วงที่ต่ออายุในตอนช่วงต่ออายุเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ stable นะฮะ แล้วก็ การเติบโตเนี่ยผมคิดว่า ก็มองกันอยู่แถวๆประมาณสัก 3% ในธุรกิจประกันภัย นะครับในอาเซียนก็หลากหลายนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะโตมากกว่าเรานะครับปีแล้วก็ในหลายๆตลาดก็โตมากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ยังมีอัตราการเติบโตอยู่ในตลาดอาเซียนแต่ในตลาดไทยอาจจะโตสักไม่น่าจะเกิน 3% นะครับ
อืมเท่าๆกับ GDP นะคะ การเติบโต
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเราช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอภัยธรรมชาติอะไรที่มันแรงๆเท่าไหร่นะคุณโอฬารแต่ว่าอย่างน้อยๆไทยก็อาจจะต้องเตรียมรับมือเอาไว้นะบอกอย่าให้ได้เกิดเลยเรามีความพร้อมในการรับมือยังไงบ้างคะโดยเฉพาะที่เกิดไฟป่าเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของ
ก็มี ครับ ครับ
climate change ที่การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ
ครับ ผมว่าภัยที่บ้านเราเจอกันบ่อยๆก็คือเรื่องน้ำท่วม นะครับก็ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราก็มีทั้งเชียงรายเชียงใหม่ลงมาถึงใต้นะครับก็เกิดน้ำท่วม
ค่ะ
อันนี้ก็ในแง่ของไทยลีก็มีผลกระทบเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรที่ significant แต่ตัวเราเองเราก็ aware เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการซื้อ protection กับ reinsurer ต่างประเทศเนี่ยเราก็เพิ่มในปี 25 ขึ้นมาอีกนะครับเพื่อความ make sure ว่าเรามี coverage ที่เพียงพอนั้นอันที่1นะครับอันที่2ก็คืออย่างที่เรียนว่า เราเนี่ย shift ตัวเองมาสู่ personal line หรือภัยอื่นๆที่มี ผลกระทบจากภัยธรรมชาติเนี่ย มากขึ้น คำว่ามากขึ้นหมายถึงรับประกันภัยพวกนั้นมากขึ้น
อืม
นะฮะเน้นพวกที่อย่างเช่นอาจจะสมมติ accidental พวกประกันภัยสุขภาพโดยเฉพาะยิ่งประกันภัยสุขภาพที่ไม่มีผลจาก medical inflation นะครับไปทางไซเบอร์พวกนี้ครับก็จะไม่มีผลจากเรื่องน้ำท่วมนะครับเราก็จะไปเน้นทางด้านนั้นมากขึ้นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสองด้านก็คือการรับประกันภัยเราก็จะเน้นด้านที่ไม่ได้มีผลกระทบจากภัยธรรมชาติด้านการซื้อ protection เราก็เพิ่ม protection ขึ้นไปนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าของเรานี่คือเรามีโครงสร้างบริษัทลูกเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เราทำบริษัทลูกเราด้วย
ครับ ครับบริษัทลูกเราตอนนี้ก็คือ BVG นะครับซึ่ง under BVG ก็จะมีอยู่ 3-4 บริษัทนะครับจริงๆตัว BVG เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะครับเพื่อ รองรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะครับทั้งให้บริการทั้งทางด้านของผู้บริโภคนะครับให้บริการทั้งทางด้านบริษัทประกันภัยผ่านเทคโนโลยีต่างๆโดยใช้ตัว BVG ในการที่จะเข้าไป ในตลาดตรงนี้อยู่แล้วครับ
อืมค่ะอย่างตัว BVG เรา มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่สามารถจะเข้าไปให้บริการได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะโดยเฉพาะเรื่องของประกันสุขภาพ
ครับ ครับก็จริงๆประกันสุขภาพเราก็ใช้ TPA นะครับตัว TPA ของเรานะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราก็ให้บริการอยู่ประมาณสักปีที่แล้วก็ประมาณสักเกือบ2 ล้านเคลมนะครับที่ดูแลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราช่วยก็คือว่าเราคงเข้าไปช่วยทั้งบริษัทประกันภัยแล้วก็กลุ่มที่เรียกว่า self insure ก็คือ บริษัทประกันไม่ได้เขาไม่ได้ซื้อประกันแต่ว่าบริษัทยัง ให้สิทธิการรักษาพยาบาลกับ พนักงานอยู่ นะครับเราก็จะเข้าไปช่วย verify claim ว่าการรักษาพยาบาลนั้นเหมาะสมไหมนะครับราคานั้นโอเคไหมให้กับทางบริษัทประกันภัยและกลุ่มที่เป็น self insure ครับ เราก็จะทำเรื่องนั้นเป็นเรื่องหลักในปัจจุบันนะครับ
แสดงว่าตัว BVG เนี่ยก็เป็นด้านเทคโนโลยีเลยแหละ คือเป็นทางด้านของ InsurTech ของเราที่เราเคยที่ทางครูรานเคยให้สัมภาษณ์เราสม่ำเสมอนะคะว่าอันนี้จะเป็น InsurTech ของเราในการที่ provide เกี่ยวกับเรื่องการให้บริการต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะฮะก็เราก็สามารถที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยทั้งผู้บริโภคแล้วก็บริษัทประกันภัยในอนาคตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ มอนิเตอร์ risk ที่จะเกิดขึ้นหรือในเรื่องของการจัดการด้านสินไหมให้มีประสิทธิภาพให้มันเหมาะสมมากขึ้นพวกนี้ครับก็อยู่ระหว่าง process ที่จะนำพวกเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เข้ามาครับ
อืมค่ะเพราะจริงๆแล้วไทยรีเนี่ยเราทำทั้งเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็เป็นรถยนต์เราก็ทำด้วยใช่ไหมคะแล้วก็การรับประกันภัยที่เป็นภัยธรรมชาติโดยทั่วไปเราก็ทำด้วยแต่ว่าเรามาทางด้านของ personalize มากขึ้นนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือพึ่งพิงเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นก็คือบริษัทลูก
ครับ
BVG ที่แบบว่าจะช่วยเราในเรื่องการต่อยอดเอ๊ะแล้วเราถือหุ้นอยู่ในไทยรีไลฟ์ด้วยไหมคะอันนั้นคือจะ
ใช่ครับ
ด้านสุขภาพโดยตรงเลยเราถือด้วยไหมคะ
เราถือหุ้นไทยรีไลฟ์ครับแต่เราถืออยู่ที่ 10.1% นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เป็น subsidiary แต่เราก็ทำงานร่วมกับทางไทยรีไลฟ์อยู่นะครับไทยรีไลฟ์ก็จะรับประกันภัยทั้งทางด้านสุขภาพแล้วก็ทางด้าน ชีวิตด้วย นะครับเขาก็จะรับทั้งสองอัน
อืมค่ะแต่ว่าไม่ใช่บริษัทลูกเราเหมือน BVG ใช่ไหมคะคุณโอฬาร
ไม่ใช่ครับเพราะ BVG เราถืออยู่65ก็ยังเป็น subsidiary อยู่ครับ
อ๋อก็คือเป็นแค่ถือหุ้นเท่านั้นแต่ว่าของ BVG คือบริษัทลูกแต่อันนั้นคือแค่ถือหุ้นอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมีธุรกิจร่วมกันด้วยไหมคะคุณโอฬารไทยไลฟ์กับเรา
ใช่ครับ ก็มีอย่างเช่นบางทีเราออกตลาดต่างประเทศเนี่ยเวลา รับงานมาเราก็จะมีการแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีอยู่ครับ
อืมค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็น ตัวบริษัทย่อย
ไม่ได้เป็น subsidiary หรอกใช่ครับ
เราไปลงทุนถือหุ้นไว้เท่านั้นเองนะคะดูแนวโน้ม
ใช่ครับ
สำหรับธุรกิจของไทยรีกับ BVG แนวโน้ม ดูตั้งแต่ไตรมาสที่4นะคะ
ครับ
ทั้งปี67นี่เป็นไงบ้าง
ก็ จริงๆของตัวไทยรีเองเนี่ยก็เป็นไปตามแผนนะครับแผนที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าเราอยากจะได้ combine ที่90 90 กลางๆ return on investment มาสัก 3.5 นะครับผมคิดว่าเราก็
อืม
achieve ตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับ ส่วนตัว BVG เองปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเรา มีลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งที่เราตัดสินใจเลิกทำธุรกิจเนื่องจากว่าเรากังวลเรื่องของ credit risk นะครับก็เลยทำให้มีผลกระทบในปีที่แล้วนะครับก็ คงจะอยู่ในระดับประมาณอย่างนั้นนะครับแต่คิดว่าไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยก็จะเริ่มมีลูกค้า ที่เข้ามาทดแทน ในตัวของ BVG แล้วครับ
อืมค่ะนั้นปี2025ก็ ทั้งแม่ทั้งลูกก็คือจะโตไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ก็น่าที่จะเป็นอย่างนั้นตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ
ค่ะไอ้ปีนี้แผนเราวางไว้โตเท่าไหร่นะคะคุณโอฬาร ของแม่ก็ได้ค่ะ
ปีนี้เรา ตัวของแม่นี่เรามองไว้ที่ระดับประมาณ 5% ครับเพราะว่าเราคิดว่าตลาดเองเนี่ยน่าจะโตประมาณ
5
3% นะครับแล้วก็นโยบายของเราในปี 25 เลยคือเราเน้น bottom line นะครับต้องการที่จะมี bottom line ที่ดีนะครับเพราะนั้นจะเน้น bottom line เป็นหลักครับ
ค่ะแล้วตัว BVG ล่ะคะ
ตัว BVG น่าจะ growth ประมาณสัก 10 มั้งครับตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ
อ๋อก็แม่ก็ส่งมาให้ลูกก็ส่งมาให้แม่นะคะ ถ้าลูกโต
ครับช่วยกันครับช่วยกัน
เรื่องสองแรงแข่งขันได้ค่ะคุณโอฬารวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะเพราะว่าเราชวนมาคุยเพราะว่าเอ๊ะมันจะมีผลกระทบอะไรกับธุรกิจรับประกันภัยต่อแล้วคุณเรนบอกว่า
ครับ ครับผม
ไม่เกี่ยวไม่ได้มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะคะแล้วก็เรื่องของการเติบโตเนี่ยของเราก็ยังโตได้มากกว่าอุตสาหกรรม
ครับ
3% แต่เราเนี่ยจะโต 5% นะคะสำหรับ
คาดการณ์ว่าครับ
ค่ะแล้วก็ลูกก็จะโตประมาณ 10% ก็คือ BVG นะคะเดี๋ยวติดตามสำหรับการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่4ของทางไทยรีแล้วกันแล้วก็แผนธุรกิจของเราดียังไงเนาะเชิญมาร่วมพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะคุณโอฬาร
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ